นิดนึงครับนิดนึง
ครับก็อย่างว่านะวัยรุ่นสร้างตัวกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับพูดอีกก็ถูก
นิดนึงนิดนึง
ก็ได้เห็นเห็นคุณบอกว่าอะไรนะอะไรบินไปโคราชอะไรไปต่อที่เชียงอะไรนะ
อ๋อไอเรื่องนั้นเหรอครับ มันเป็นมันเป็นตำนานแล้วดิครับอันนี้เราจะฟังอยู่อีกเหรอ
ฟังได้ไหมครับฟังได้ไหมครับ
อ่ะฟังได้ครับฟังได้ฟังได้ไม่ไม่แล้วคือถ้าเกิดว่าเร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 าพูดไปนี่คนอื่นรอบข้างนี่เขาจะเขาจะรำคาญหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รำคาญหรอกครับ
ไม่เป็นไรครับลองลองลองดูก็ได้ครับลองลองลองดูก็ได้ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีงั้นขออนุญาตเปิดหม้ออไตแล้วกันนะครับ
โอเค
ไม่ออโต้ไม่ออโต้แก้ด้วย โอเคครับได้ยินหรือยังครับ
ได้ยินแล้ว
นี่มันมีท่าเต้นไหมฮะขออนุญาตถาม
ครับมีครับมีครับ
คุยลง
ย่า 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 อ่ะพร้อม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 ฟังหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
อ่ะโอเคนะครับ ย่า ย่า เออเออเอื้องเอยเออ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 เอยเออเอื้องเอย เออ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 เอยบินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมากเห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควายเอ๊ะพูดอะไรไม่ฟังจะพูดดีครั้งกับแบบเดิมเธอจะเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายกับแบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยจะใครที่แบบเธอตอนนี้เธอกำลังจะไปไม่เคยจะใครพูดแบบเธอ วันวันก็ได้แต่แอบเติมตอนนี้เธอกำลังจะไปแต่ผมก็ได้แต่แอบเพอแล้วมันคงไม่รู้ดูคงมันจะมันแบบเดิมมาใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยจะใครที่แบบเธอ อ่ะอย่าบินมาโคราชลาตามไปต่อที่สวีเดน
เอ๊ะเอ๊ะ
บ้างรู้สึกอาการค่อนข้างเย็นเธอบอกโอเคมากเห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับคุณชอปเปอร์เป็นอย่างไรบ้าง
สำบายดีสำบายสำบายดี
อ่า ประมาณนี้ครับคุณชอปเปอร์ครับผม
คือเขามาเที่ยวนะครับเห็นเขาบอกอยากอยากอยู่แก๊งใหญ่ๆอะครับที่ Sanday อะ
โอ้ย
แต่ว่าผมไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาง่ายๆครับเดี๋ยวผมอย่าว่าอย่างนี้เลยครับพี่ชัย คือไอเนี่ยผมไปดูป้ายนี้มาแต่ว่าคือถามว่าแบบ มันเป็นป้ายเด็กใหม่เลยเงี้ยแต่เอาจากใจเลยผมไม่อยากมีป้ายนี้บนหัวต้องทำยังไงอะ
ฝากตัวรับใช้หน่อยเป่าหัวบุกวางทางเดินนาย
อย่าไปยอมเขาพี่
มาพี่เอาอีก
ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเล่นสุดเลยนะคือเอาตรงเลยครับคือถึงแม้ว่าจะมีป้ายบนหัวผมขนาดไหนยังไงผมก็ไม่กลัวใครอะนะเอาตรงเลย